สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง รถจะสวยไม่สวยนะครับ ใส่แค่ล้อก็สวยแล้วนะฮะ กับรถที่แต่งซิ่งนะครับ กับผมฮะ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมกับรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใส่ล้ออย่างเดียว ก็ทำให้รถสวยงามแล้วก็หล่อเลยฮะ กับคันนี้ครับ กับรุ่น Cab 4 1.9 LDA นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าหล่อเนี้ยคือหล่อแบบไหนนะฮะ แล้วก็ชัดโปรอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมกับรถที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้ครับสำหรับคันนี้ครับก็คือรุ่น Cab 4 1.9 LDA นะครับ ก็ขายดีมากนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ขายดีกันต่อเนื่องนะครับ มีคิวในการจับจองเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าให้ความสนใจกันแบบถล่มทลายนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะตอนนี้รถมาเท่าไหร่นะคือไม่พอนะครับสำหรับรุ่น 4 ประตู LDA แบบนี้นะครับ กับคันนี้การตกแต่ง ก็เริ่มต้นด้วยนี่เลยฮะล้อ N5 ก็ N5 SE นะครับของเราใส่เป็นล้อแท้นะครับ คือของพี่หนุ่มนะครับ ของพี่หนุ่มเม้งนะครับ ตรงนี้ แต่คันนี้ก็คือใส่เป็นยาง Nitto 420 คันนี้ก็คือใส่เบอร์ 255 50 นะครับ Nitto ก็เป็นยางที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ ว่าใส่แล้วสวยรถซิ่งก็คือชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่าง Nitto แบบนี้ก็คือเพิ่มเงินจากโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ก็คือมาถ่ายให้ชมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาการแต่งรถนะครับ ถ้าลูกค้ามีกำลังทรัพย์ไหว ก็ใส่ได้เลยครับ บอกได้เลยสวยมากนะครับ อย่างคันนี้กดหน้าลงมาแค่1 นิ้วครึ่งนะครับ สเต็ปแบบนี้ก็คือน่าจะเชิดนิดๆนะครับ หน้านิ้วครึ่งแต่ขับดีครับ เวลาขับแล้วไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากัน แต่ข้างหลังกดลงมา3 นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้ครับ หน้า นิ้วครึ่ง หลัง3 นิ้ว แต่ขับดีครับตรงนี้ผมทำมาหลายคันแล้ว ลูกค้าก็ให้คอมเมนต์มาก็บอกว่าพี่ขับดีมากทรงแบบนี้นะครับ เวลาเดินทางไกลไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยยางที่หนาขึ้นจากเดิมนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่กำลังทรัพย์ของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหน หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นยาง 255 50 ก็เพิ่มไม่เยอะนะครับ จากโปรโมชั่น แต่ถ้าเป็น Nitto ก็ใช้ได้เลยฮะ ราคาก็แพงอยู่นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็ที่ยินเสียงท่อก็คือท่อซิ่งออกท้ายนะครับ นี่ฮะอันนี้คือท่อซิ่งออกท้ายปลายไดนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับบางคนชอบออกหน้าเพลาบางคนชอบออกท้ายบางคนชอบท่อเดิม ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่าลูกค้าชอบแบบไหน อันนี้คือเวลาเสียงท่อคายนะครับ นี่ท่อออกท้ายเสียงคายก็จะแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นเสียงออกหน้าเพลาเสียงคายตะดังกว่านี้ครับ นี่ฮะ นี่ก็คือทรงนี่คือมิตินะครับ ของรถคันนี้ สำหรับโปรล้อ N5 นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้นอกเหนือจากล้อ N5 แล้ว ก็ฟิล์ม อันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มฟ้าใสนะครับฟิล์มก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับถ้าลูกค้าชอบ ฟิล์มใสก็ฟิล์มแบบนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับหรือจะเป็นฟิล์มแบบอื่นเป็นฟิล์มดำ ก็สามารถเลือกความเข้มได้นะครับตั้งแต่ 40% 60% แล้วก็ 80% นะครับก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน ส่วนโปรที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับตัววัด boost นะครับวัด boost ก็คือเป็นวัด boost ที่ใช้ลมดูดนะฮะตรงนี้ก็คือ อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ นี่ฮะ ส่วนกระบะ liner จะอยู่นอกเหนือจากโปรโมชั่นนะครับถ้าลูกค้าเลือกโปรโมชั่นล้อ N5 นะครับก็คือ เพิ่มเงินสำหรับโปรนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ แต่งเสร็จ แล้วค่อนข้างสวยนะครับก็เลย นำมาถ่ายให้ชมสำหรับแนวทางการตกแต่งรถนะครับที่ลูกค้ากำลัง มองหานะครับบางท่านก็คืออยากแต่งรถแต่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นโทนไหนแบบไหนนะครับเราก็มี ช้อยให้ลูกค้าแต่งค่อนข้างเยอะนะครับถ้าลูกค้าอยาก รู้ว่ามีแบบไหนก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับผมมีรถที่แต่งเสร็จเยอะครับประมาณ 200-300 คันนะครับลูกค้าลองเข้าไปดูได้ในช่องได้เลยนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่กำลัง อยากแต่งรถเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับพยายามแต่งรถให้ตอบโจทย์ของตัวเองที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเองใช้รถเองนะครับบางทีเพื่อนแนะนำให้แต่งแต่เวลาแต่งไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์อันนี้ต้องลูกค้าต้องมาแก้ไขมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในภายหลังนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากทำเรื่องไฟแนนซ์ไม่ยากนะครับทำเรื่องไฟแนนซ์ตอนนี้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันทำการนะครับถ้าในกรุงเทพก็ประมาณ 1-3 วันนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่เอกสารพร้อมไม่พร้อมนะครับตรงนี้ สำหรับโปรโมชั่นทรงแบบนี้4ประตู LDA นะครับดาวเริ่มต้น โปรล้อ N5 ดูดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับกรณีดาวต่ำนะครับแล้วก็ถ้าดาวไม่ค้ำเริ่มต้นที่ 69,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับแต่การไม่ค้ำขอดูรายละเอียดดูคุณสมบัติของลูกค้าก่อนนะฮะว่าจะเข้า เกณฑ์ที่ไม่ค้ำได้ไหมตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าให้ข้อมูล ว่าให้ข้อมูลทางผม ชัดเจนเพียงใดนะครับผมสามารถบอกลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าจะจบที่ตรงไหนยังไงนะครับตรงนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แต่งเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้ จะ ไปอยู่ที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรใครเป็นเจ้าของก็เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ วันนี้ มาแค่นี้ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าก็เดี๋ยวมาชมกันนะว่าผมจะแต่งรถรุ่นไหนแล้วก็ไปส่งมอบลูกค้าที่ไหน ก็ขอติดตามชมได้เลยนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมพบกันในทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีครับ